น้องครับ ยังอยู่กับช่องนุยเสี่ยวป้อ Channel คนมักถ่ายบรรยายให้เก่งคือเก่าครับพี่น้อง มือนี้ครับ ต่อหนองสองครับโอ้มีเพิ่งเลยนี่เพิ่งมาต่อมือนี่ มีได้นี่ห้างเถอะ
มีทางนี้บ่
มิมเนาะ หุ้ยมิมอีหลีว่ะ ไม่ยังสตอมอยู่นี่ โอ้มีห้างมิมเลยแถวนี้ ต่อจากคลิปที่แล้วครับมาหนองที่สองครับ
เจอแล้วไปยืนตากแดดมึงดูหัน
หนองนี้ก็หนองปลาดุกนะครับพี่น้องครับ ให้พี่น้องเหมือนกันครับนี่ครับหนองปลาดุกครับ ปีกายนี่ได้ปลาดุกหลายครับเฮ้ย นี่แหละครับพี่น้อง เดี๋ยวตั้งเครื่องก่อนครับแล้วมาลุ้นกันครับว่าปลามันสิหลายไหมครับพี่น้อง นี่ครับนำทีมโดยบ่าวแพ้ครับ ครับหัวบริล้านนะครับหัวพันเถิก <laughs> หัวอีก ครับไปลุ้นกันแล้วครับ พี่น้องครับ มาท่าลุ้นกันครับหนองที่สองครับ หนองแรกครับปลา บ่ค่อยมีไปไหนครับนี่ครับหนองสองกำลังตั้งเครื่องครับ กำลังสู้นะครับ พูดแล้วครับเราไทยโอ้หนองนี่แห้งนะครับ ถึงลงไปเบิ่งกันครับว่ามีปลาไหมครับ ไปครับท่าเบิ่งครับ บรรยากาศครับพี่น้องครับ อันนี้เอาพี่น้องครับหลังจากมันแห้งแล้วครับลงไปเก็บปลาครับเออ พวกเราลงไปเก็บปลาน้อยพวกเราไปมก นี่ครับพี่น้องบรรยากาศ อยู่ท้องอยู่ท่า อยู่ป่าอยู่ดง ครับ ผู้เล่นของบาดเจ็บไปอีกหนึ่งคนครับ ปลาทะแง่งวะ
ยากกัน
เอา
แค่เฮ็ดแล้ว
เอา
โอ้น้ำเย็นไหม จะบอกด้วยว่าเราหัน
เล่าอยู่พี่
โอ้โหน้ำเย็นอยู่เยอะหัน
เออ เย็นอยู่นะขวดอัน
ลองลองลอง
เอา
โคตรปวดเลย ปวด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 
เอานี่แก้วนะ
ย้อนกลับมาพี่
นี่ครับพี่น้องครับ ผู้เล่นของเราบาดเจ็บไปหนึ่งคนแล้วครับ สแงงเล่นงานครับ มามือแรกครับบักสองครับ นี่ไปห่มแล้วครับอยู่หน้าว่าคุณ โอ้โห ปลา ปลาดุกบ่ค่อยมีครับมีแต่ปลาน้อยนะครับเอา ไป เอาขอบคุณเก็บเอา นี่ครับบรรยากาศนะครับ แพ้เมื่อแล้วปลาดุกฮะ โอ้
การกินข้าว
เย้ย เย้ย
แม่นบ่
แม่นแม่นแม่น แต่ว่ามันไปใส่แล้วเอ้ย นี่ครับพี่น้อง ไปแล้วครับวนลงไปตีนแล้วครับ เย้ย นี่ครับวิธีการจับปลาดุกครับจับแบบนี้ครับ <laughs> ปลาดุกครับปลาดุกครับเห็นไหมครับ
เออพี่ลาอย่างนั้นแหละเดี๋ยวจ้ะ
ปลาดุกครับ นี่ปลาตะเงงนะ ใช้แพ้เจ้าวังนะ ใช้เอาเอาเอาไว้ใช้นี่ ทาง ร่วมกันว่าโอ้ย คือพากันเก็บสัตว์ปลาน้อยนี่
เอาร้อยนึงเอาให้ปล่อยได้บ่ล่ะ
ได้ได้ เริ่มเอาถุงลงมาให้ โอ้โหยกโซ่ได้ไหม มือนะ ยันหัวไว้ ยันหัวมันมีพูดปลาดุกเลี้ยงนี่ มันออกจากสระ บอกให้ยันหัวมันลง เอา ยันยันยันหัว ปลาดุกเลี้ยงเลยไปสิโอ้ยมึงไปจับมันซะเงี้ยงมัน ยันหัวมันแล้วก็จับเงี้ยงมันไปสินะ โซ่ได้ไหม หน้าตาจริงจังแฮะโอ้โหเอาสมอง สมอง เอา <laughs> นี่ครับไป
ทานมาจะถึงดิ
ข้ามมาใส่ อันนี้หู้นั่นแหละกูว่า <laughs> เจ้าวังอยู่กระสังเลยวะ ทางใหม่โอ้หมานครับกระสังใหม่หมานครับ ครับวนวนเวียน ปลาน้อย โอ้นี่ครับเจ้าวัง โอ้จกลงไปไม่ได้ครับเดี๋ยวสงเงเล่นงาน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปเดี๋ยวให้เบิ่งครับ นี่ดิสงแงงนะ ครับผู้เล่นของเราบาดเจ็บแล้วครับ บาดเจ็บผู้นึงครับ ของเรานะครับ เดี๋ยวจะแนะนำให้ฟังนะครับ นี่ครับแพรครับ นี่คือนายพรานนะครับแพรนี่ครับสมพงษ์ครับ สมพงษ์เลือดทหารครับ นี่จะเป็นอดีตพานโรงอยู่อบตนะครับ ใครๆก็รู้ดีครับนี่ครับ ตัวไหนตัวไหนครับเอิ้นตามใจ นี่ครับเก่งครับอดิศักดิ์ปัจจุนิงครับนี่ครับ ผู้เล่นของบาดเจ็บลงมาใหม่ครับนี่ครับเปลี่ยนตัวลงมาใหม่อีกแล้วครับ
คุยเลยครับ
ของของเลย เออของเลย โอ้โหอยากลาบอยู่ โอ้สงแงงเจ็บกับปลาดุกได้สงแงงเจ็บกับปลาดุกได้เคยถึงแล้ว
ยอดเลย พออีกแล้วพออีกแล้ว
ตรงไหนเสี่ยวโอ้นี่ครับผู้เล่นของเราลงมาใหม่ครับ ย่างมาเลยครับ
ต้องก็ได้เนาะ
เดี๋ยวครับ
น่าขนาดนี้
โอ้ผมย่างไปแล้วครับเบิ้งพี่น้อง เบิ้งขี้ตมบุระ รีบขาเลยครับ เจ๊หรือเปล่า เจ๊ครับ
ตอนนั้นเป็นแค่เลยเนาะ
อ๋อมันมีคนให้เนี่ยแต่มันเฮ็ดอะไรกัน มันก็ นี่นะครับผู้เล่นของเราก็มี สี่ห้าคน ที่มาได้มันลงขี้ตมแล้วมันลงใต้ดินแล้ว ดับเครื่องมาแพ้ ไปน้ำกระโลกอีเลียแล้ว ขึ้นไปดับเครื่องก่อนครับพี่น้อง มันสั่นครับพี่น้อง โอ้ นี่แหละครับพี่น้องครับ คมมันคมมาคมมน เริ่ม เก็บมาน้อยนะเป็นมุกนะ
กระตานี่กระตาหอยขนาด
โอ้โห มันเฟื่อขึ้นมันอยู่ใต้ตมแหละ
มาแม่เจ็บปลาน้อยน่ะ
นี่ครับ เฟื่อไปเลยครับ นี่ครับผู้เล่นใหม่ครับ จ้างโตมาแต่ไซยพรครับ โอ้โห
ลุกลุก
พุ่นทางเจ้าผู้เล่นแคนซอก
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ปะคอไปนี่โซ่ได้ไหมสมองเอาช็อตเด็ดๆได้ไหมโอ้
อ่าเป็นไงฝีมือ
เฮ้ย
จับมือเดียว
จับมือเดียวครับ จับปลาสองมือมันรุดครับผมเคยจับแล้วครับ คลิปที่แล้วครับเคยเห็นบ่ครับจับปลาสองมือมันรุดครับ เออ
ลมเป็นลมไฟมาจี้อยู่นี่
ไปจี้สมพงษ์มันบ่จี้ปะ นี่ครับผมก็อยากได้วิดีโอทั้งอยากได้อัน คมฮาครับ
มาจักความ มาจักความเมามาเลยหลาย
มีหอยก็มีได้แป้งเลย
พักเลยจะค่อยเก็บที่เราไป
เฮ้ยปลาสะแงงมาแล้วนะฮะ นี่ครับน้องก็ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง
จังมึงเอาเนาะ โอ้แม่นไปแล้ว
แม่นแล้วนะฮะ นี่ครับให้เบิ่งบรรยากาศนะครับ น้ำกำลังที่มาครับเคลื่อนอัตตปือเครื่องอัตตปือกำลังแตกครับนี่ครับมันเกิดข้อผิดพลาดข้อมันที่โดนครับน้องนี่ มา น้ำตัวนั้นครับมันไหลมันไหลกลับขึ้นมาในป้านครับเห็นไหมครับป้าน มันในป้านขึ้นนะครับพี่น้อง นี่ครับ
ลงมายอดขึ้นมา
นี่แหละครับพี่น้อง
เอาเด้อมาเอาเด้อน้ำขึ้นมาเด้อโคกกันก็ได้ นั่นนั่น
โอ้ ปลาดุกอีกแล้วครับมันหักขึ้นมาขึ้นมาหายใจนะหันเพื่อนน่ะ โอ้โหสวงสวงมันขึ้นมาหายใจนะหันโอ้ ไปแล้วครับ
คนบอลเอารถบ่ต้องห่วงกัน เวทีไหวเวทีมัน
สมพงษ์ โซ่ได้ไหมยันหัวมันดิ
โอ้
โอ้
ปล่อยเลย ปล่อยปล่อย
ว่าจะไป อะไรวะจะวางมา โอ้เห็นแล้วครับพี่น้อง เออ นี่ครับพี่น้อง ใครเคยเห็นเจ้าวังครับ เดี๋ยวผมจะให้เบิ้งครับมือนี่ นี่ครับพี่น้องเจ้าวังครับเห็นไหมครับพี่น้อง ฝีมือผมนะครับนี่ ฝีมือผมล้วนๆเลย โอ้ผมบุทึกแสง มาทางนี้ โอ้มันไข่ ของแท้
โอ้ยป่ามันไข่เลยย่ำนี่ ไข่แม่งก็ตลอดอย่างนี้หอย
ไปครับพี่น้อง ครับพี่น้องครับมื้อนี้ครับ อี พี นี้นะครับเป็น อี พี สุดท้ายแล้วครับพี่น้องสูบปลาครับ
น้องสุดท้ายน้องสุดท้าย
แต่กี้เพราะว่า
น้องสุดท้ายของบ้าน
แต่กี้ต้องสูบก่อนสงกรานต์ครับเพราะว่าปีนี้ ค่ายะครับ
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ยไม่ได้เลยไม่ได้
นี่ครับผู้ยะครับ คัดอยากได้เมียอยู่ครับ
ไอ้
นี่ครับ
มึงเอามาไว้ยังนะมึงอย่างเอานี่เอาไว้ระเบิด
ปั่นปลาครับมื้อนี้
มันครบอยู่บ่นี่ครบอยู่บ่
ปั่นปลาครับ
ถ้าบ่ครบหาเนี่ยมาใส่
เอาค่อยๆตัวใด เออตักให้ค่อยไหม้ก็ได้
ตัวอะไรก็เอารถเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมกัน
ปั่นปลาครับพี่น้องนี่ครับปั่นปลาครับปลาครับปลาครับเอา ไปให้กินครับพี่น้องปั่นกันโยกันกินครับพี่น้อง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ครบบ่หกคนเหรอ
ครับปั่นกันโยกันกินครับ
จ้า เบิ่งถุง นี่เด้ถุงหนึ่ง โอ้ลูกพี่เทเราไปนี่แล้ว
ครับปั่นกันโยกันกินครับพี่น้อง
ยังบ่เบิดยังยัง
จะคนนั่นนี่เจ็ดบ่ เจ็ดบ่
อ๋ออีน้อยอีน้อยอยู่
โอ้เทให้ค่อยตัวนี้
เออก็นับเอามันเบิดเด้นับเอามันเบิดทุกคน โอ้จะวาง
โอ้ยถ่ายทื่อนึงแล้ว
จังโลหัน ประมาณประมาณจังโลเอาประมาณ
บอกค่อยไทย
ว้าย
จังโลเอา
สามสาม
ประมาณสามโล
โอ้หน้าผากกับป่าซ้ำกันเลย
โอ้
<laughs> คมเลื่อมไหม
มันอ้วนเนาะมันอ้วน
มันไข่
ตัวแม่บ่
ไข่เออ
เจ็บบ่คอนี่
ตัวผู้สิน้อยเลย
มันไข่ ไข่
ตัวผู้น้อยมันว่าประคอน
นี่ครับพี่น้องครับสำหรับ อี พี นะครับคลิปนี้ครับ ลากันไปสำหรับนี้ครับเจอกัน อี พี หน้านะครับบุรุว่าซีเฮ็ดยังครับไปหาหน่อไม้ครับหรือว่าไปยังครับ
มือมือไปหาน้อยมือน่ะ
เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับให้อยู่ดีไม่แห้งนะครับ